จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า ฟีฟ่าสิบหก และฟีฟ่าสิบเจ็ด ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด ฟีฟ่าสิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาแล้วผมตอนนี้นะฮะ ออกจากแอตเลติโกมาดริด Hi Hola เพื่อที่จะไปนะฮะหาหารถไปนะครับผมออกจากแอตเลติโกมาดริดกำลังจะหารถไปอ่าซีเบเลส
ถามเขาดีกว่า
เอ่อ excuse me
นี่ไงพี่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 เนี่ย
excuse wanna go Plaza de Cibeles thirty-four
Eh, eh, vous parlez français? No. English?
English yeah English
Eh, Dead. Dead Cibeles.
you know you know uh to Cibeles how much how much you know in how many euros
Uh, uh, one, uh, one, est-ce que je parle français?
Okay
Or one,
one or
uh, uh,
one fifth
uh, fifteen.
โอเคเหรียญเดียวเหรียญเดียว
fifteen okay gracias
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 Eh,
นั่งเบอร์สามสี่
dead, dead,
okay
aquí,
we we in here
eh?
here oh let's go two
Fini.
โอเค fini ก็คือสุดสาย
สายโอเคสุดสายเลย
gracias gracias
De nada.
gracias
รอไปเบอร์สามสี่
โอเคครับผม ตอนนี้ครับผมก็โอเค
เท่าไหร่นะ
หนึ่งยูโรห้าสิบประมาณนั้นประมาณนั้นไม่เกินสองยูโรนะเดี๋ยวเรา
หนึ่งจุดห้ายูโร
นั่งรถเมล์นั่งรถเมล์สเปนนะฮะมาที่ทีก็เอาให้ครบนะครับผมทั้งรถเมล์นะฮะรถไฟใต้ดิน
สามสี่ สายสามสี่
เดินทุกอย่างครับผมครบหมดแล้ว
ถึงถึงสเปน
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะฮะเรากำลังจะไปพาซาเดซีเบเลสนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นจัตุรัสนะฮะที่เวลาเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยได้แชมป์เนี่ยเขาจะมาชูถ้วยกันตรงน้ำพุตรงจัตุรัสซีเบเลสนะครับผม มาแล้วนะฮะ รถเมล์ฟรีไม่ใช่ครับผม ซีเบเลส โอเค ดูเขาจ่ายตังค์ยังไง อ๋อหยอดนี่ไอหยอดว่าหน่อยขึ้นมาก่อนแล้วหยอดบอกสี่คน
เออ
Hola Hola yeah four
Paseo del Prado, Hotel,
Hotel Hotel
en face the station.
Oh
Eh, Pra- Paseo del Prado, eh, Old Museo,
อ่าฮะ
eh, eh, Botanic Jardín,
Botanic Park อ๋อ Park
Eh, perdón, eh, Retiro, Park,
เนี่ย Retiro Park อ่าฮะ
Botanic, eh, de, eh, pues,
Botanic อ๋อไอ sí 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 อ๋อ
Museo del Prado.
sí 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 โอ้ข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวก็จะมีเหมือนแบบว่า วงเวียนนี่คือเราเขาสเปนมาผมภาษากายกลับแต่ผมอ่านจากภาษากายนะผมว่าข้างหน้าเนี่ยคือจะมีแบบว่าวงเวียนแล้วมีอนุสาวรีย์อะไรทำนองนี้
Eh, pa- pa- Museo del Prado,
อ่า
eh, Neptuno, Cibeles.
อ่าฮะ ว้าวโอเค gracias you very good you very
You are welcome.
very good
Bienvenue.
gracias gracias <laughs> โอ้คุณป้าเขาน่ารักมากเลยครับน่ารักมากเลยนะฮะ โอ้โหแนะนำผมทุกอย่างเลยนะฮะถึงแม้ว่าผมจะไม่เข้าใจสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เรียกได้ว่าน่ารักครับผมเนี่ยคนสเปนนะฮะน่ารักมากๆเลยนะฮะ ฮะ โอ้โหดูครับผมสวยงามมากๆนี่ลงมาจากสถานีนะฮะ สุดยอดอ๋อนี่ไงน้ำพุไหนวะ นั่นไงครับผมน้ำพุก็ก็ที่เรานั่งผ่านเนี่ยแต่วันนี้เราจะมาไง นี่ครับผมน้ำพุนะฮะอ้าวรถเมล์มาบังครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าความสวยงามนี่วิจิตรตระการตามากๆจตุรัสซีเบเลสนะครับผม กลางกรุงมาดริดเลยนะฮะ เย้ ฟีฟ่าท้าเกรียนนะฮะเยือนซีเบเลสปกติเยือนแต่แยกแครายนะฮะตอนนี้เรามาเยือนแยกซีเบเลสนะครับผม ก็เหมือนกับอนุสาวรีย์ชัยบ้านเราเลยนะคล้ายๆกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะเดี๋ยวก่อนฮะแล้วนี่ก็คือ โอ้โหนี่คือน้ำพุนะฮะเนี่ยเวลามาดริดนะครับผมได้ชงได้แชมป์ก็จะมาฉลองนะมาชูถ้วยมาจูบถ้วยกันตรงน้ำพุนี้นะครับผมอ๋อครับผมตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเดินทางนะครับผมมาถึงที่ซีเบเลสแล้วแล้วก็จะหาของกินนะฮะกันที่ซีเบเลสนี่นะครับผม ก็เห็นว่ามันจะมีเหมือนแบบว่าอาหารสตรีทฟู้ดนะฮะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันอาหารสตรีทฟู้ด ของประเทศสเปนนะฮะ เทียโทร มาคูเอนา โรงหนังครับผมนี่โรงหนังประเทศสเปนนะฮะ อ๋อมันเป็นเหมือนแบบ stand alone แบบนี้เลยนะฮะ โรงหนังครับตอนนี้เขากำลังฉายหนังเรื่อง เรื่องบาโจเทลาเปีย นะครับผมน่าจะเป็นหนังรักนะฮะดูทรงแล้วนะฮะ บาโจเทลาเปียกำกับโดยพจน์อานนท์ไม่ใช่นะฮะ
คนอันนนท์
ฮะอะไรนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูด
<laughs> ไหนครับ ตุ๊กตุ๊กไหนครับ อ๋อ นี่ไงร้านอาหาร ตุกตุก
ที่นี่ชุดเหรอวันนี้
Asian street food นะฮะ มาถึงสเปนทั้งทีนะฮะ
ต้องมากินอาหารไทยครับ
เรา ต้องมากินอาหารไทยครับ เพราะว่าหิวอาหารไทยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน Asian street food
อาจจะเจอเจ้าของไทย
ตุกตุกนะฮะ ต้มยำกุ้ง ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
ผัดไทย
มีเหรอผัดไทย
มีผัดไทย noodle ตรงหน้า noodle meat rice bowl อันนี้ครับผมเป็นผัดไทยนะฮะ ของประเทศสเปน หน้าตามันเป็นแบบนี้เองเหรอ
นี่คือ
ผัดกะเพราไก่ไข่ดาว
ที่ใส่หอมแดง
ว้าว มีหอมแดง ต้นหอม หมูปิ้ง
มันไม่ใช่ของประเทศไทยครับ
ไม่รสชาติจะไม่เหมือนประเทศไทยใช่ไหม
ไม่ใช่เลยฮะ
แม่มีความเป็นหมูปิ้งเลยแม้แต่นิดเดียว
เออไม่มีเลย
เป็นแค่หมู
เอามาย่าง
เอามาย่าง
หมูโง่
ไม่มีกลิ่นหมูปิ้ง หมูธรรมดา
หมูโง่ๆเลยฮะ
เนื้อโง่ๆเลย นี่ครับผม ดูนี่ครับ ป้ายนะโค้งหยุดที่รีเฟรชแล้วนั่นก็ อะไรอะ <laughs> รัศมีอมอเล่ อะไรอะ <laughs> งงครับ โอเค กินอาหารเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จัตุรัสมายอของเรานะครับผม ซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงแรมนะ เดี๋ยวเอาของไปกงไปเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยออกมาเดินทางกันอีกทีนะฮะ ไม่มีปัญหาครับผม ช่วงตอนนี้คือ ตอนนี้คือยังเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ คือมันยังไม่คึกคักเท่าไหร่ คือผมจะบอกว่าช่วงเวลาที่คึกคักเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่ม ว้าว
โอ้สาวๆนั่นสุดยอดทุกคนจริง
ฮะ ขอใหม่อีกคลิป
สาวๆสุด สาวๆสุดยอดทุกคนจริงๆครับผม
โอเคครับผม ผมอัดไว้เป็นหลักฐานแล้ว เรียบร้อยนะฮะ <laughs> แต่ว่าสุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆฮะ คือสาวยุโรปนี่ เชฟบะครับ เราเจอสถานที่นะฮะ ที่น่าสนใจครับผม อันนา อันนา อะไรครับเนี่ย ว้าว ดูครับ <laughs> เฮ้ย เก็บไว้ดีกว่า อย่าออกมาข้างนอก อายคนก็ ใช่ ทรีบูนอล เป็น metro แน่เลย
โอเค
โอเคปะ ทรีบูนอลก็ทรีบูนอล
แล้วมันถึงละเอียดว่ามาทุกกี่นาที
โอเค ตอนแรกว่าจะรถเมล์นะฮะ แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เราเดี๋ยวเรานั่งรถไฟฟ้าดีกว่านะครับผม metro นะฮะ ปะ
ลงสถานี กัสติล่า
คาสติล่า ขึ้นมาที่ไหนครับเนี่ย ขึ้นมาที่ไหนครับ ว้าวจัตุรัสอะไรกันเนี่ยนี่แหละสายลุยสัตว์ ดูครับโอ้โหตึก โอ้โห แต่ดูแล้วมัน ไม่น่าจะใกล้โรงแรมเรานะ ฮะ
โฮเทลกัสติยาปะล่ะ
ไม่มันคนละคาซิยาหรือเปล่าวะจริงๆอ่ะพี่คิดว่านะเราน่าจะ search หาคำว่า
ปาซ่าเดอะมายอ
พาซาเดมายอ search ดีกว่าเพราะว่าผมพี่ไม่คิดนะว่าแถวโรงแรมเรามันจะเป็นแบบนี้
ถ้าเราถ้าใช่ถ้าเราเจอเดอะมายอเราก็เดินไปหาโรงแรม
เออแล้วเราเดินเราได้
โอเคผมขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่
คำว่าคาสติยาบางทีแม่งอาจจะแบบซ้ำๆกันไงใช่ไหม
มัน มันมันต้องมันต้องอย่างเงี้ยแหละ
แต่คือถ้าเกิดพาซาเดมายอเนี่ยแม่ง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอ้ยพาซาเดมายอตรงนี้ตรงนี้นี่ เอาแล้วผมเรานั่งมาผิดนะฮะเงี้ยแหละเราสายลุยนะครับผมอะไรที่มันจะผิดบ้างก็ไม่มีปัญหานี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ผิดพลาดเราคงไม่ได้เห็นตรงนี้ครับ ใช่ไหม ตอนนี้หลงพูดตามตรงเลยว่าหลงนะครับก็คือนั่ง metro มาแล้วนั่งรถไฟใต้ดินเรียบร้อยนั่งรถเมล์เรียบร้อยโอเคมานั่งแท็กซี่กันดีกว่านะฮะเพราะว่าจริงๆคือมันต้องนั่งรถรถไฟใต้ดินนะครับผมกลับมากลับไปที่กลับไปที่แบบว่าที่พักของเราอะเรานั่งมาผิดทางแต่ว่ามันขี้เกียจนั่งแล้วรถไฟใต้ดินอะขี้เกียจนั่งแล้วก็เลยเดี๋ยวนั่งแท็กซี่แล้วเดี๋ยวหารกันดีกว่านะฮะ โอเคครับผมในที่สุดนะฮะตอนนี้นะฮะ เราก็หาทางกลับมายัง พื้นที่ที่เราคุ้นเคยนะครับผมบริเวณโรงแรมนะฮะ คาซิลล่าของเรานะฮะ หลังจากตะกี้นะครับผมไปโผล่สาทรนะฮะ <laughs> ตึกสูงเพียบ ก็กลับมาพบกันในถิ่นที่คุ้นเคยอีกครั้ง แล้วก็เดินไปอีกตรงหน้าตรงหน้าครับผมเดินไปอีกไม่กี่ซอยนะฮะเข้าโรงแรมไปชาร์จแบตกันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาอีกทีสักพักหนึ่ง อีกนานครับกว่าพระอาทิตย์จะตกนะฮะ
ใช่นะอีกนานเลย
อีกนานครับไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ ดาวล้านดวงมากๆสุดยอดมากๆเลย เราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วขอถือกาดไว้เลยฮะมีคงมีกาดนะครับผม Hola Hola มีไหม Take photo
ไม่ไม่ถ่าย
No can โอเคโอเค sí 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 Gracias gracias อ่าฮะว้าวคุมเข้มมากถ่ายไม่ได้ครับแต่ว่า น่ารักจัง กาดประเทศนี้ <laughs> นี่อะไรครับเนี่ยคุณเบล นี่อะไรครับ อ๋อร้านเนี้ยเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย ลุงบนดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ The Whole Zero เอ๋
หลุมหลุมหลุมดำหลุมศูนย์
หลุมหลุมอะไรหลุมศูนย์หลุมหลุมมันหลุมตรงนั้นหรือเปล่า <coughs> น่าจะเป็นละครเวที
อันนี้เป็นโรงหนังนะครับผม โลแกนยังอยู่เลยโลแกน
อ่า อ่าฮะโรงหนังโรงหนัง แต่ว่าไอ้นี่คืออะไร
เหมือนโรงละคร
อ่าเป็นเหมือนโรงละคร
โรงละครแต่เป็นแบบว่าเซ็กซี่หน่อย
โรงละครเวที
ที่ไม่มีขาแว่นน่ะตอนนั้นน่ะน่ารักเลย
<laughs> เดี๋ยวสิ very good
หัวเราะ
หัวเราะคุณเบลครับหัวเราะคุณเบลครับที่คุณเบลไม่มีขาแว่นนะฮะหัวเราะกันเอิร์กอาร์ก
แหมหัวเราะจนอยากจะเข้าไปขอไลน์เลย
เออหัวเราะ แหมอย่าเลย
โลแกนยังรู้เลยโลแกน
อ่า อ่าฮะลงหนังลงหนัง สเต็กเนื้อวัวกระทิง โอ้โหขายกันในผับ เฮ้ยระวังกระเป๋าตังค์นะเบล Hola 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 นี่ครับผมไส้กรอกเลือดวัวเหรอ ไส้กรอกเลือดวัวนะครับหน้าตาคล้ายๆกับเอ่อ
เลือดเหรอ
เอ่อ กุนเชียงเลือดวัวครับ
เลือดอ่ะเนี่ย
เลือดวัวไง นี่ครับผมหน้าตาคล้ายๆกุนเชียงนะฮะ อร่อยเหมือนแหนมครับ มันคือแหนมสเต็กเนื้อวัวกระทิงฮะเนื้อวัวกระทิงมาถึงสเปนต้องแดกเนื้อวัวกระทิงส่วนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวผัดสเปน
ไปย่า
ปาเอย่านะครับผมข้าวผัดสเปนนะอีกหนึ่งของขึ้นชื่อนะฮะของสเปนนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นไข่เจียวสเปนนะฮะกระทิง นุ่ม อร่อย นั่นแหละครับผมตะกี้นะฮะ ตะกี้เรากินข้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ยิ้มซี่ยิ้มซี่ที่รักยิ้มนานๆ
ฮะ เฮ้ยตะกี้โดนอะไรรู้ไหมว่าโดนวอดก้าเป็นเหมือนแบบเหล้าขาว
ใช่ใช่ดำ
เหล้าขาวนะครับผม
รำคาญ
เหล้าขาวของสเปนนะคุณเบลโดนไปสองดอกนะฮะร้องเพลงเลย
ฉันจะทำงานถึงเธอตายแสงเดือน
เออ
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง
เอาแล้วเอาแล้วมึง
เปิดคอนเสิร์ตกลางวัน
ฉัน มียุงเป็นเพื่อน
เอาแล้ว
มีพื้นดินเหมือน
เหมือนดังพื้นเดือน
พื้นเดือน
อ่า
เรือนในสุขใจ
ใช่
ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจก็พวกมนุษย์
เออ
ชุดฉันให้ร้องไห้
ดูผู้คนสิครับ ผู้คนมากมายนะฮะบริเวณจัตุรัสนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนู่นเนี่ยถนนนู่นรู้สึกจะฮิตมากเลยนะนั่นน่ะเห็นไหมไปดูกันดีกว่าเดินระวังนะครับเดินระวัง ว้าวเป็นเหมือนวงดนตรี เนี่ยเหรอครับ อ่าโอ้แจ๋วว่ะ
เนี่ยถ่ายวีโอ
อืม
Il fait son show, hein. C'est le spectacle.
ว่าผมประทับใจมากๆครับ ประทับใจมากๆครับ คือนี่แล้วได้มาเห็นอะไรที่เรียกได้ว่า หาเห็นยากมากๆอ่ะ ว้าว